โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาแคะหูพ่อยูทูบเบอร์ครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ได้แคะเด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็ก็น่าจะรุ่นเดียวกับลูกสาวของคุณพ่อนะครับ เจ้านัวเนีย เจ้านัวเนียเนี่ย ก็บังเอิญนะเขาเด็กผู้หญิงคนนั้นก็เป็นเพื่อนกันอยู่ใน ไอ จี ใน เฟซบุ๊ก อะไรสักอย่างเนี่ย แล้วเขาก็บอกผมว่านัวเนียไปประกวดมิสแกรนด์แล้วก็ได้แชมป์เราบอกอุ้ยมิสแกรนด์เชียงรายไม่มีไม่มีไม่มีนัวเนียเขาบอกไม่ใช่ได้มิสแกรนด์จริงๆกลายเป็นนู่นสระแก้วนู่น
สระแก้ว
<laughs> แล้วปีนี้นะมีเด็กเชียงรายเนี่ยออกไปประกวดต่างจังหวัดเนี่ยอีกคนนึงก็คือเด็กเมืองพาน แต่นั่นติดแค่หนึ่งในสิบเพราะว่าเอ่อเขาเขาเพิ่งประกวดปีแรกอีกอย่างหนึ่งเขาต้องไปฝึกภาษาอังกฤษเพิ่มเพราะว่าภาษาอังกฤษเขายังไม่เป๊ะแต่เจ้านัวเนียเนี่ยมันมันมันได้หมดเลยทั้ง present ตัวเองภาษาอังกฤษแล้วก็หลายๆอย่างเขาเป็นยูทูบเบอร์ครับแล้วก็การแสดงออกการอะไรมันเลยดีกว่าก็เลยได้แชมป์ไปค่อนข้างง่ายก็รอว่านู้นนะปีหน้าไอ้ลูกสาวของเพื่อนผมคนนี้จะจะจะลงประกวดที่เชียงรายมิสแกรนด์เชียงรายอีกไหมพอเที่ยวที่แล้วเขาไปประกวดนู้นนะประกวดเลยบางลานบางลานบางลานนี่อยู่จังหวัดอะไรก็ไม่รู้นครปฐมหรืออะไรเนี่ยภาคกลาง
เชียงรายเชียงใหม่คนสวยเยอะ
อืมโอ้เดี๋ยวก่อนนะข้างนี้เป็นขี้หูแผ่นนะครับท่านผู้ชมโอเคโอเคใกล้โอ้โหใกล้จะหมดเดือนแล้วจะบอกว่าสวัสดีปีใหม่ก็ไม่ใช่เพราะนี่รู้สึกจะเป็นคลิปที่สองของปีนี้นะครับก็ด้วยปัญหาเดิมๆแล้วครับเรื่องแบตเตอรี่โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะค่อยๆแซะมีปัญหาเล็กน้อยเหนียวมากเหนียวมากโอเคเราจะใช้ส้อมหมุนนะครับส้อมเสียบแล้วก็หมุนส้อมเสียบแล้วก็หมุนโอ้เดี๋ยวก่อน
ให้ผมรอใช่ไหมครับ
อ่ะได้แล้วหลุดออกมาละอะไรเหรอ
ให้ผมรอไหม
ก็ต้องรอมีลูกค้าอีกคน
ก็ ป้าต่อ
เออ
ผม งั้นผมมาวันพรุ่งนี้แล้วกัน
โชคดี
ครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ
ใจบ้าน
มันอยู่ที่เนี่ยครับโอ้เดี๋ยวก่อนมาผิดจังหวะเลยหมุนก็ผิดอะไรก็ผิดผิดพลาดหมดเลยน่าจังหวะนรกของจริงอ่าก็ มาจังหวะไม่ดีเลยเสียสมาธิตอนหมุนไปนิดนึงนะครับแล้วก็ ไปโดนผนังหู แต่ก็ขี้หูยังออกอยู่ อืม นี่ อืม อืม ก็เป็นเด็กครับเด็กในหมู่บ้านก็จะมาตัดผม ก็แปลกอะวันนั้นมันก็นัดไว้เสร็จแล้วมันก็ลืมนัด แล้วก็ไม่มาเฉยเลยอะ <laughs> แต่แม่เขาก็โทรมารีบโทรมาบอกเพราะมันเลยเวลาไปแล้วแล้วก็ลงงงเราก็ รออยู่แล้วก็หายแซบ วันนี้ก็เลยมาแบบไม่ต้องนัด โอเค อ่า วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เดี๋ยวก่อนนะวันนี้วันศุกร์ เป็นคืนคืนนี้คืนนี้จะมีมวยวันแชมเปี้ยนชิพ
อ่าวันนี้เหรอ
ก็ใช่ใช่ตะวันฉาย ตะวันฉายตีวันนี้กับซุปเปอร์บอลบางคนก็ว่าซุปเปอร์บอลจะชนะ ตรงนี้พี่เป็นไรเจ็บเหรอหรือว่าเสียว
อ่าไม่เป็นไรแล้ว กี่โมงไม่รู้เลย ดูไม่ได้อะ
ก็คู่เอกมันน่าจะสี่ทุ่ม
เขาดูยังไงครับ
ดู YouTube ดิ ถ้าไม่ดูทีวีช่องเจ็ดก็ดู YouTube ไม่เสีย
มันไม่เสียเงินใช่ไหม
มวยวันมวยวัน มันมีอยู่ใน YouTube มีอยู่ในช่องเจ็ดดาวเทียมยังดูได้เลย ส่วนวันอาทิตย์ก็ทีมรักผมเชียงรายยูไนเต็ดก็จะไปเตะที่ประจวบ ประจวบประจวบนี่นะ
ตอนนี้อันดับเท่าไหร่อ่ะ
เอออันดับสิบสองหรือสิบสามเนี่ย อันดับสิบสองหรือสิบสามประจวบอยู่อันดับแปด ประจวบนี้ก็มีนักเตะเก่าของเชียงรายก็ สุภกรเตียวตระกูล กับอีกคนหนึ่งก็สนุการถิ่นจอม แต่สนุการถิ่นจอมมีเรายืมตัวกลับมาเล่นในเชียงรายแต่ก็จะลงเล่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเป็นเป็นนักเตะของ ประจวบเขา ก็นัดนี้ก็งงๆอ่ะ <laughs> ว่าจะไปเอาแต้มเท่าไหร่สามแต้มหรือหนึ่งแต้ม แต่โอกาสมีแต้มมีสูงเลยครับแต่ว่าพอเตะวันที่ยี่สิบเก้าเสร็จเนี่ย ก็ต้องกลับมาเตะที่บ้าน ในวันที่เอ้ยยี่สิบหกเตะวันที่ยี่สิบหกเสร็จวันอาทิตย์วันที่ยี่สิบเก้าวันตรุษจีนก็ต้องมาเตะถ้วย เอฟ เอ ครับกับลำพูน แล้วพอวันที่สอง ก็ต้องเตะถ้วยไทยลีกอีก เจอกับนครปฐม โอ้โหเรียกว่า เจ็ดวันเตะกันสามนัดน่ะ โหดแท้ อ่า พี่ดูพี่ดูขี้หูตรงนี้นะ ไอตัวเพาะตรงนี้อย่างเดียวนะ ที่น้ำยาทำละลายให้พี่แล้วเนี่ย อืม ดูขี้หูเหลือง
อืม
<laughs> มันมันแค่แฉะข้างนอกอะ แต่ไม่รู้มันไหลไปเป็นแผ่นข้างในได้ยังไงอะ แต่อย่างเงี้ยนกนกหนูหมูแมลงเข้าไปไม่ได้อะ โอเค ก็ตอนนี้แค่ปั่นเอาความชื้นออกมาเฉยๆ โอเค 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 อ่า ไม่มีอะไรละ สะอาด เดี๋ยวเราจะไปข้างนู้นกันครับท่านผู้ชม ไป โอ้เรามาข้างขวากันต่อครับ ก็ในระหว่างช่วงพักช่วงนี้ก็ได้คุยกับพี่เรื่องเลือกตั้งนายกอบจ ก็คู่แข่งสำคัญในเชียงรายก็คือนายกเก่านี่ก็เบอร์หนึ่ง คือนายกที่เพิ่งที่เพิ่ง
หมดวาระ
หมดวาระเนี่ยก็คือเบอร์หนึ่ง ส่วนนายกเก่าที่หยุดเล่นไปสิบปีเพราะว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งก็คือเบอร์สอง ตอนนี้ก็กลายเป็นอดีตนายกทั้งคู่เนี่ยแหละ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองมาเจอกันก็ถามว่าใครจะชนะ คือถ้าทาทีนี้เนี่ย เอาคะแนนจากหัวคะแนนอย่างเดียวนะครับเทไปทางที่เบอร์สองกันหมดนะครับเพราะว่า เบอร์สองนี่เรียกเข้าประชุมทีนะครับ ปีนี้เรียกเข้าประชุมทีในการประชุมแล้วก็ วางแนวทางในการเลือกตั้งค่าเสียเวลาในการไปประชุมคือ ห้าพัน บาท เขาจะใส่ซอง ห้าพัน บาทและปีนี้ก็ประชุมกันไปสี่ครั้งละ ในการวางแผน อ่าไม่เกี่ยวกับขนคน เขาใช้คำว่าไงอ่ะ อย่างเบอร์หนึ่งเนี่ยเบอร์หนึ่งก็ ขนคนมาดูงานดอกไม้แล้วก็ส่วนใหญ่เบอร์หนึ่งเนี่ยจะเน้นไปที่เอ่อ เอ่อชนเผ่าแล้วก็คนที่อยู่บริเวณภูเขา เพราะว่าเขาไปทำประปาแล้วก็ไปทำระบบน้ำระบบอะไรเนี่ยให้ชาวบ้านในการทำไร่ทำสวนแล้วก็เน้นสิบสามชนเผ่าเลยถ้าเกิดชนเผ่าเนี่ยที่มีอยู่ในเชียงรายเกือบสองแสนเนี่ย ถ้าเทใจแล้วใส่ให้เขาอย่างเดียวนี่ชนะได้สบายเลยนะครับ เพราะว่าเขามั่นใจว่าคะแนนจากคนเมืองที่ราบเนี่ยจะสูสีกันแล้วโดยปกติเนี่ย คนที่จะเลือกตั้งในเชียงรายแล้วชนะนายกอบจเมื่อก่อนเนี่ยมาตรฐานอยู่ที่หนึ่งแสนเสียงหนึ่งแสนสองหมื่นเสียง ปัจจุบันไม่ได้แล้วนะครับต้องมีสองแสนอัพ ถึงจะรู้แพ้รู้ชนะกัน ตอนนี้ก็งานใหญ่งานใหญ่งานใหญ่เที่ยวนี้ก็จะสูสีคู่ขี้มากครับ แต่ก็ไม่แน่ครับเพราะว่า สัดส่วนครั้งสุดท้ายนี่ในการแพ้ชนะกันมันไม่ถึง สองหมื่น น่ะ สาเหตุเดียวก็มาจากไอ้ห้าสิบหัวคะแนนที่
แล้วใครเป็นคู่แข่งเจนกอ่ะ
ก็เบอร์สองนายกเก่า
เอาแล้วนะ
คราวนี้คราวที่แล้วนี่พรรคเพื่อไทยส่งสสยิ้ม
อ๋อจำได้ละ
แต่ครั้งที่แล้วมันเป็นเพราะว่าหัวคะแนนห้าสิบคนสุดท้ายเนี่ย ตีจากออกจากตรงนี้แล้วก็ออกจากออกจากห้องประชุม ไปหา นายกนกกัน ก็เลยเลยนั่นกันแม่ โทรมาจังหวะนรกอีกแล้วเดี๋ยวรอแป๊บ มาต่อกันครับมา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 
สวัสดีเจ้า
มา ก็ เอาตรงนี้ไม่มีขี้หูข้างนี้ข้างนี้
ได้ได้ได้ตอนตอนเนี้ยพี่ตัดผมอยู่เดี๋ยวสักหกโมงครึ่งก็เสร็จจ้ะ โอ้ได้เลยอยู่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 บ้านเลย
โอเคโอเค
หกโมงเอ้ยทุ่มครึ่งสองทุ่มได้เลย
คุณลูกค้าก็โทรศัพท์มาเหมือนกันเห็นไหม
ได้ได้วัน เอาก็ไม่ทันพรุ่งนี้ เจ้าเจ้าเจ้าแล้วสองทุ่มอะไรก็ได้โทรมาเถอะ
นั่นสิ แต่มวยเนี่ยจะเริ่มมาทุ่มครึ่งใน YouTube นะครับ
มาเองใช่ไหมคะมาเอง
ส่วนช่องเจ็ดเนี่ย
จ้า
มันจะมาตอนสองทุ่มครึ่ง ข้างนี้หูสะอาดและโล่งมากแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาปั่นสำลีเล่นกันแล้วนะ ไม่มีขี้หูด้านในไม่มีบางไม่มีอะไรเลยมีแต่แฉะรอบนอกนิดนึง โอเค เอ้วันที่ยี่สิบเก้าที่ผมบอกว่าจะไปแข่งกับประจวบนี่ โอกาส ชนะกับเสมอนี่ห้าสิบห้าสิบเลยนะครับ ออกอะไรก็ได้เพราะผมยังเชื่อว่านาทีนี้เนี่ย เราก็ยังสามารถเอาแต้มออกจากประจวบได้ส่วนเจอกับลำพูนนี่เตะในบ้านเราบอล เอฟ เอ ครับนี่ก็ต้อง ใช้คำว่าชนะสถานเดียว ถ้าเสมอในเก้าสิบก็ต่อเวลาถ้าต่อเวลายังเสมอก็ยิงจุดโทษ ซึ่งพอถึงจุดยิงจุดโทษนี่ก็ยังเชื่อว่า ด้วยประสบการณ์ของประตูผู้รักษาประตูอย่างเดียวเลยนะ คิดว่าเชียงรายน่าจะได้เปรียบเพราะว่า ตัวอภิรักษ์วรวงศ์ของทีมเชียงรายเคยติดทีมชาติครับ แต่ฟอร์มแกแบบไม่สม่ำเสมอมันลุ่มๆดอนๆเนี่ยก็เลย อ่าเลยพูดไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็ติดเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็ติด มันมีอยู่ช่วงหนึ่งเราติดทีมชาติกันเฉพาะในทีมไอเชียงรายเนี่ยติดห้าคน ยุคนั้นนี่เรียกว่าปั้นกันออกมานี่ได้แชมป์สี่เกมเลยนะห้าคนนะ จนได้แชมป์สี่เกม แล้วพอมาอีกปีติดกันสี่คนในทีมชาติชุดใหญ่ รวมทั้งอภิรักษ์วรวงศ์ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นประตูมือสาม แล้วผมก็เพิ่งแบบ เคย เคยสงสัยมากเลยประตูจริงๆก็ใช้ตัวเดียวนะแต่ดันทุกทีมเลยนะทุกทีมในในโลกนี้ส่วนใหญ่จะมีประตูผู้รักษาประตูกันสามคนว่ะ ก็ก็งงมากเหมือนกันนะ ทุกทีมเลยลองไปดูเหอะส่วนใหญ่จะมีผู้รักษาประตูเตรียมไว้สามคนมือหนึ่งมือสองมือสาม คือจะมี ทีมแบบโคตรซวยจริงๆอ่ะที่มือหนึ่งมือสองมือสามเจ็บอ่ะ แล้วมันก็มีจริงๆนะในขณะในฟุตบอลโลกผมจำจำไม่ได้ว่าเป็นทีมอะไรนะ มือหนึ่งมือสองมือสามเจ็บแล้วก็ต้องเอาเอาเอาไอ้ นักเตะ ลงไปเป็นผู้รักษาประตู เอ้ยผมจำไม่ได้ทีมอะไรก็ไม่รู้ ไอ้นั่นมันเกิดจากว่านักเตะบาดเจ็บหรือผู้รักษาประตูบาดเจ็บ แล้วมันไม่มีโควต้าเปลี่ยนมั้งแล้วก็ต้องเอาไอ้ไอ้ ตัวนักเตะลงไปแทนอะไรประมาณเนี้ย แต่เกมนั้นรู้สึกว่าไอ้ทีมที่เอาผู้เล่นไปเป็นผู้รักษาประตูก็ไม่ได้แพ้นะ แต่ผมนึกไม่ออกว่ามันทีมชาติอะไรอ่ะ อืม ส่วนพอวันที่ที่ยี่สิบเก้าวันตรุษจีนเนี่ยที่ว่าเตะกับอีลำพูนเสร็จเนี่ย วันที่สองเนี่ยวันที่สอง มันน่าจะเป็นวันอาทิตย์อ่ะ ก็เตะกับนครปฐมในปีปีที่แล้วเราไปแพ้เขามา กะว่าจะไปชนะเขาแล้วก็ดันแพ้ นครปฐมนี่มันใช้อะไรหมูป่าอะไรก็ไม่รู้ หมูป่าพญายมหรือหมูป่าพิฆาตอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง ทีมเขาเป็นหมูป่าหมูเขี้ยวตันอะไรประมาณเนี้ย โอเค คลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ข้างนี้ก็ขี้หูแฉะรอบนอกไม่มีแผ่นด้านในไม่เหมือนข้างนู้นแผ่นบางเหนียวแน่น ก็ ขอให้แฟนคลับทั้งหมดเนี่ยอพอได้ดูคลิปนี้แล้วก็มีความสุขความเจริญวันหวยออกก็อย่าลืมนะครับ รวยๆเฮงๆกันโอ้ตรุษจีนเลยตรุษจีนซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ มีอะไรอีกวันอะไรอีกเนี่ย วันอะไรก็ได้ครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เสร็จแล้วโล่งโล่งโล่ง